สวัสดีค่ะนะโมมันนะโม นี่คือนิวค่ะนี่คือนิว เพื่อนเรา ทำได้แค่8คลิปนี่คือก๊อปปี้ ก๊อปปี้ ก๊อปปี้เราเลย อันนี้นะ เพื่อนสนิทที่ กุลวดีศึกษาว่า มีใครมั่งไปดูกัน เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะมันวาดเหมือนเป๊ะมันวาดเหมือนเป๊ะมันวาดเหมือนเป๊ะดู นี่ เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะอันนี้คลิปเรา เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะ เหมือนเป๊ะเลยทุกคน งงอ่ะ ก๊อปปี้ ค่ะ นี่ค่ะ คือนิวนะคะน้องๆเข้าใจผิดนะคะไม่ใช่ นิวที่โรงเรียนน้อง บางทีคนมันก็ตั้งชื่อเหมือนเหมือนกันนี่ นะ เพื่อนรักของพี่นี่คือไอ้นิว ไอ้นิว ก๊อปปี้บ่อยเนาะปกติอะ ดูนะ นี่คือ
จะเสกพี่มาให้เป็น my boo
ดูมันเต้นดูมันเต้นนะ ขอให้จบเลย
คอนโดนะโมนะโม
อีกคลิป เต้นแรงว่ะ มันทำ12 ธันวาคม อันนี้ก็12 ธันวาคมนะทุกคน ไอ้นิว อันนี้7 ธันวาคมมาได้ไงวะ
Game start.
แต่ว่าเราได้ทำถึง113รายการคลิปนี้แหละก็จะต่อไป114รายการ แล้วก็คอมเมนต์นิวไปแล้ว นี่เราพิมพ์ว่า นี่ แล้วพิมพ์ว่านี่ ไอ้นิว มึงไม่ตอบอะไรเลยเนาะ ไม่รู้ตัวว่ากลับคิงพิงพิงคงคิง